ไม่มีใครเมตตา หาคนที่จะแลเลี้ยวฉันอยู่เดียวแสนเปลี่ยวใจในราคา เสียงนกร้องดังฉันฟังคล้ายดังเธอเรียกมาโอ้เธออยู่ไหนเหตุใดไม่กลับมารักพาใจพี่รวนยู ฉันคอยมาที่คำครวญเทียบเราเข้าหาคนพาให้วนของฉันกับสวนชมสาวดี ชาตินี้ ฉันมีทุกข์ใจ ต้องจากไกลหาใครมาแอบแนบอิง มีคนเดียวเดียวใจ ไร้ที่อยู่จะพึ่งพิง ฉันโสดจริงเขาทอดทิ้งให้ฉันตาย หนาวหนาวหนาวลมแม้มีคู่ชมคงอุ่นใจท่ามกลางป่าเขาโศกเราจะหาใครรักใครขึ้นกลับมา อยู่ ฉันขออยู่ทูที่เมตตาจะมีบ้างไหมผู้ใดแล้วนะที่นึกเมตตาฉันสักคน แม้มีคู่ฉันคงอุ่นใจท่ามกลางป่าเขาโศกเราจะหาใครรักใครคืนกลับมา ยู ฉันคอยผู้ที่เมตตาจะมีบ้างไหมผู้ใดแล้วนะที่นึกเมตตาฉันสักคน กราบขอบพระคุณทุกน้ำใจนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
กราบขอบพระคุณ ทุกน้ำใจค่ะ
โอ้โหขอบพระคุณครับคาวบอยมี
ขอบคุณมากค่ะ
มีคุณย่าคาวบอยมาแอบยืนดูอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวช่วงนี้จะขออนุญาตเบรกพัก สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาทีมี